3
สวัสดีค่ะ มากันถึงตอนที่ 5 แล้วนะคะ วุ่นวายกับไก่ก็แบบนี้นะคะ วันนี้จะไม่รีรอเลยนะคะ จะต้องเก็บเพราะว่าแอบเห็นว่าเยอะมากอุ้ยเข่าก็จะไม่ไหวแล้วต่อไปนี้นะคะอุ้ยโอ้ยเยอะมากเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ 1 2แล้วอ่ะ3 4มีให้รู้ตลอดเวลา 5 6 7 8ว้าวใต้นี้มี8นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ หาก่อนนะคะ8แล้ว มี8แล้ว มี8แล้ว ดูไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าไก่นี่นะคะบางทีเขาก็คุ้ยเขี่ยแล้วไข่ก็จะไปอยู่ในนั้นนะคะนี่มาถึง5ตอนแล้วอ้ายอยู่บนนี้เยอะเลย อันนี้เดี๋ยวนะคะ ถ่ายมาก่อนนะคะ1 2 3อันนี้8แล้วนะคะ9 10อย่ายุ่งนะ11 12 13 14 15วุดูใหญ่เดี๋ยวแยกไว้ก่อนดูใหญ่นะคะ16 17ว้าวเลิศเลิศเลิศ6 17แล้ว18 18แล้วอู้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนี่ใบใหญ่มากไปนะ โย้ย นี่มันเป็นหลุมอย่างเงี้ยเห็นแล้วจะตกใจ19 20 21 23เดี๋ยวดูก่อนนะคะอ้าว23โหเดี๋ยวนะคะเริ่มงงค่ะเริ่มงงค่ะ ตอน5มาตั้ง23ฟองแล้วนะคะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณดูนะคะ2ฟองนี่ใหญ่มากดูใหญ่มากแต่มันก็ไปเห็นอุ้ยเหยียบขี้ไก่แน่เลยเนี่ย คุณคะ คุณดูสิคะ อันนี้ก็ใหญ่มากอันนี้ก็เล็กมากตกลงว่าเวลาคุณไข่นี่คุณอยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะฮะคุณอายกันบ้างไหมคะตัวไหนเนี่ยไข่ฟองเล็กที่สุดแล้วตัวไหนไข่มาซะอู้ฟองเบ้อเร่อเลยนี่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าไซส์1ไซส์2ไซส์3ไซส์4ไซส์5อันนี้ไซส์อะไรเนี่ยไซส์0ค่ะเล็กมากเลยโอ๊ยตายแล้วมีความสุขที่สุดเลยค่ะแม่พิรี้พิไรนี่นะคะดูสิคะ5ตอน มาได้ยังไงคะ22 23ฟองแล้วค่ะบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเราต้องลุ้นกันไปนะคะว่าจะไปถึงตอนที่เท่าไหร่กบจะได้ไข่ไก่ทั้งหมด52ฟองลุ้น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 ติดตามได้นะคะทุกช่องทางเลยนะคะมีทั้งเฟซมีทั้ง IG มีทั้ง YouTube มีทั้ง TikTok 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 ค่ะ